สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะนี่ก็ได้เวลากิน <laughs> ได้เวลาทำกับข้าวนะจะไม่ได้ใช้เวลากินนะจ๊ะนี่ วันนี้น้องแนนจะทำเมนูอะไรกินเนาะนี่
แกงเห็ดใส่หน่อไม้ดองจ้ะ
โอ้วันนี้น้องแนนก็ไปหาเห็ดได้เลยเด้อจ้ะนี่ช่วงนี้เห็ดโคกพี่โยก็ออกหลาย
ใส่เกลือนะจ๊ะ
น้องแนนก็มีเวลาก็เลยไปหานะจ๊ะนี่
ตะไคร้ใบมะกรูดพริก ตำกับกระเทียมจ้ะแล้วก็พริกแห้ง แล้วก็ใส่เห็ดไปเลยนะจ๊ะ
พอน้ำก็เดือดอยู่แล้วนะจ๊ะนี่พอใส่เครื่องเสร็จก็ใส่เห็ดไปเลย มีเห็ดตะไคร้กับเห็ดถ่านนะจ๊ะ ช่วงนี้เห็ดบ้านพี่โยออกดี น้องแนนไปหาก็ยังพอได้กินเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ วันนี้จะ แกงเห็ดนี่ใส่อันนี้ด้วยจ้ะนี่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองของแม่ลีนั่นแหละจ้ะนี่ เนื้อหน่อไม้ขาวๆดีจ้ะนี่ขาวจั๊วะเลย อันนี้พี่โยก็ให้น้องแนนล้างน้ำก่อนนะจ๊ะมันจะได้ไม่มีรสเค็มมากแล้วก็ไม่เปรี้ยวมากนะจ๊ะ เดี๋ยวปิดฝาให้แกงเดือดอีก
แล้วใส่ผงนัวไปเลยก็ได้จ้ะปรุงไปเลยมันจะได้เข้าเครื่อง
อ๋อ <laughs> พี่โยก็จะด่วนแต่ปิดฝาเดี๋ยวจ้ะนี่แม่ครัวยังปรุง ไม่เสร็จเลย
จ้ะ ปล่อยให้เดือดก่อน
โอ้นี่จ้ะแกงน้องแนนก็เดือดแล้วจ้ะนี่แกงเห็ดใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะนี่ ใส่แบบลายๆจะใส่ไม่เยอะ เดือดเห็ดสุกแล้วนี่ก็ขั้นตอนสุดท้าย
โหระพา
ใบโหระพาแม่ลีนะจ๊ะ หอมมาเลยจ้ะ หอมทั้งหน่อไม้ดองหอมทั้งใบโหระพา เป็นตาแซ่บ อันนี้น้องแนนก็น่าจะ ชิมแล้วแหละจ้ะ
ชิมแล้วจ้ะ
<laughs> รสชาติพอดีนะจ๊ะ
เสร็จแล้วจ้ะ
มาจ้ามากินแกงเห็ดกับพี่โยด้วยจ้ะนี่ มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรน้องแก้มบอกป้าดู
ต้มเห็ดรวมค่ะ
โอ้ต้มเห็ดรวมมีอะไรอีก
มีผักสดค่ะ ก็ ปลาร้าผัดค่ะ แล้วก็น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกถ้วยเก่านะจ๊ะนะแล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าผัดที่ลอยเมลีทำไป ดำนานะจ๊ะนี่ ปลาร้าผัดใส่ไข่ด้วยจ้านี่มาจ้ะมากินข้าวด้วยกันกับน้องแก้มกับพี่โยแล้วก็น้องแนนเหมือนเดิมด้วยจ้ะนี่
มากินข้าวน้องแก้มไหมจ้า
สามสาวที่สเกิร์ตจ้านี่ ร้อนร้อนร้อนแต่วันนี้พี่โยกับพัดลมเปิดจ้ะ สวัสดีจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
มากินข้าว มากินข้าวกับน้องแก้มเลยจ้า
อันนี้เป็นไงเด็กเนาะแสดงละครนี่
เหนื่อย
โอ้พี่โยก็
เหนื่อยไปนั่งบี้นี่ไงเฉยอ่ะ
ไม่รู้เรื่องมันไม่หมุน
โยกินผักกับน้ำพริกกับปลาร้าผัดก่อน แต่พี่โยก็เก็บในเม็ดลูกโดดมาได้ด้วยจ้ะนี่พริกเขียวสดนี่แหละเป็นลูกโดดของพี่โยนะจ๊ะนี่
แม่ลองชิมเลย อืม แปลกๆอ่ะ
ลูกโดดกินกับปลาร้าผัด แซ่บๆจ้ะนี่ ปลาร้าผัดใส่ไข่นะจ๊ะนี่
อืมแล้วอร่อยมาก มันเค็ม เค็ม อร่อยมากมาก
ปลากินได้เป็นอ่ะ
ก็แค่เอาใส่ปากแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เห็ดหำฟาน
เราอะค่ะเนี่ย
เห็ดหำฟาง
พี่โยแยกตัวนี้คืออยากสดน้ำนะจ๊ะจะได้ใช้ช้อนของพี่โยสดเองเลยแบบมีแรงว่า ช่วงนี้ก็เฮ็ดออกดีเด้อตามพี่โยนี่ออกไม่เยอะเราจะออกเพราะว่าปลามันน้อยเนาะปลามันไม่ได้ปลาเป็นปลาใหญ่แบบจำขาวจำอะไรเงี้ย
ถ้าไปก็ได้ที่ละสำนีแหละ
พี่โยก็เลยรำคาญยุงเลย ขนาดเอายาจุดกระจุดมาจุดดานั่นนี่นะ
ไหน
รับแบบมากันยัง
หนูขอพ่อเฮ็ดอันนี้นะ
อืม
มัน
แม่นไม่มีควันดา
อันนี้อัน
เดี๋ยวชิมของเฮ็ดเลยทีนี้
อืม
ก็มาเป็นเห็ดตะไคร้ก็เห็ดถ่านเลยจ้ะช่วงนี้กำลังออกหลาย ปลาเห็ดถ่านเนี่ยออกเป็นหมู่เลย
จะไหว้เลยแหละ ไม่ทาน ฝนมันไม่ตก ดินเริ่มแห้งละ
แม่เอาเฮ็ดอะไรให้หนูเนี่ย
นี่ไม่มีคนไปให้เคยถึงได้
แต่พี่โยต้องนั่งแบบหนุ่มเกมเลยจ้ะ
เขาไม่มีคนใส่ไปหา
ตามันหลกดา
อืม
มันก็เลยไม่ค่อยเข้าอ๋อลูกโดดจะพริกและปลาร้าผัดนี่
อืม
อร่อยเหมือนกันจ้ะ
แค่นี้มันยังเละเลย
เห็ดตะไคร้
อืม เห็นแล้ว
ยุงมันดื้อหรือเปล่าเนี่ย เอายากันยุงมาจุดก็ไม่อยู่เลยจ้ะนี่
มีเฮ็ดเอออืม อืม อาชองหนูไม่กินแล้ว
แล้วหนูมาตักให้ป้าทำไมล่ะ
มันไม่อร่อยนะ
แซ่บจ้ะ
จะมาลองชิมเห็ดอีกแบบหนึ่งนะ เป็น
อืมเป็นขาเลย
เป็นเห็ดดำมาลองชิมเห็ดดำกันจ้ะ
แตงกวานี่ก็อร่อยจ้ะนี่ก็ปลาร้าผัดเด้อจ้ะ ผักสดนี่กินกับปลาร้าผัด อันไหนก็อร่อยจ้ะผักอะไรก็สั่ง
เห็ดอันเนี้ยเห็ดสีดำๆอะรสชาติคุ้นๆเคยกิน
ถ่าน
มันเคยกินนะ มันเคยแม่เคยแกะผัดหรือแกงให้กินอะ แหละเหมือน ถึงแต่ทำไมหน้ามันออกดำๆอย่างเงี้ย
แกมไปด้วยไหม
ไป
เนี่ยทำตามสัญญาเลยนะ
ไม่ไป ป้ากับแม่ก็จะเบี่ยนสองคนแล้ว
มาหา
ปลาร้าผัดกับลูกโดดนั่นนะปลาร้าผัดใส่ไข่ นี่น่าจะลอยมารีซับเอาละว่านี่ปลาร้า
อุ้ย
ปลาตัวใหญ่
ปลาร้าตัวใหญ่เลยมารีต้องซับเอาจ้ะ
นั่นมันฝัน
อันนี้จ้ะเม็ดพริกลูกโดดเม็ดใหญ่ๆเปาะ เข้าตาไหม
แล้วอันนี้ฟินกว่า
เสียงกวับเลยเนาะ
แต่เวลากินจะกัดแบบครึ่งแบบนี้นะให้เขาออกไปแล้วเองทำกัดที่มันเลย ครึ่ง พันว่าพี่นี่ก็กระเด็นไปแล้ว <laughs> แล้วก็ลืมลุกเลย นั่นหนังก็ใส่หนังก็มา
วันนี้ก็ฝนตกแต่ว่าตกไม่แรงแต่มารีว่าตกไม่แรงเพราะว่าตกกระบาลแต่ว่าปฏิทำงานพี่โยไม่ตกตับ
โรงเรียน มันนะฮะตกแรง
ตกมั้ย
แล้วโรงเรียนตกแรงมาก
แรงก็แป๊บเดียว
โรงเรียนกดนานเลยนะ
นี่แกงแบบน้ำอ้อยเนาะ
อ่านอ้อเออ
อ๋อเจาะ
กินจ้ะแกงเผ็ด
แต่อันเนี้ยถ้าแต่มันเนี่ยกินไปสามอันอิ่มเลย
แกงเผ็ดใส่หน่อไม้ดองจ้ะ
หน่อไม้ดองไม่ดำดอก ใส่น้ำดำดำ
ใส่น้ำเจาะ
ข้าวหมดแล้ว ปลาร้าผัดก็อร่อย กินกับผักสด ต้มเห็ดก็อร่อย วันนี้ไปกับใครละวันนี้
น้องนางสองคน
ไปไม่เจอพวกไหนอีกเนี่ย
อยู่สดมั้ง มันก็สดล้นตา
หาบอลลงกัน เพราะเวลาไม่ใช่นาเฮ็ดก็ไม่เห็นมีใครไปนะ
ตอง
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เวลานาธรรมดาก็ไม่เห็นมีใครเข้าป่า
ไปอยู่
แต่มันไม่ได้ไปประจำ
ไปกลางคืน เพราะว่ามันมีคนไปเห็นไง
พริกก็ไม่เผ็ดนะเนี่ย อ่ะ มันแกงไม่กินแต่แกงแตงอะไรเนี่ย
แต่มันเดี๋ยวอยากพอกินขึ้นเลยอะ
มันก็กินเยอะนะ
นี่นะที่ใส่ชุดนี้ นางขนมใส่ชุดนี้
แกง
แม่หาเสื้อ พ่อสาวของแม่หา เอาชุดนี้ไปแห้ง
อืม ก็ไม่มี
นางสนมเนาะ
หาไม่ทันเนาะมันบอกเป็นคำเนาะ
แม่ แม่เอาสิเอาชุดนี้เอาชุดน้องเกล
ค่ะ อืม
ใส่อยากเลย
ทีหลังหนูต้องบอกแม่แต่หลายๆวัน
ผมพี่โยก็รุด มัดแล้วก็รุด มาบอกเย็นนี่แหละใส่พรุ่งนี้เลยไหม
เอาชุดนางหนูไปไหน
ไอ้ตัวสีฟ้านะ
อืม
มีดอกไม้เนี่ย
ไม่ชุดไทยอ่ะ แต่เป็นกางเกงถุงกระเบนด้วยอะ
เป็นระเบียงได้หาย อันนี้ ชุดไม่มีนะ
หนูใส่มาหมายได้หนูถอดไป
ไม่มี
FC ส่งมาให้อ่ะ
ไปแล้วก็ลืมตาเตกันดิ กินข้าวให้หมดนะ
ถึงหนูใส่ไปไหนรู้หนูมาถอดไปเลย
ไปวัดเนาะ
ไปงานวัด ที่หนูไปแจกโรงทานอ่ะ หนูฮักอ่ะ ก็ ดูเลย อาชีพที่ป่าไทยอ่ะมีแน่ มันจะได้จำได้เลยอ่ะ เปิดจุดไหน
อ่า ไอ้ตัวสีขาวๆเหรอหรือตัวไหน
ตัวสีเขียวๆฟ้าๆมีสีน้ำเงินนั่นน่ะ
จำไม่ได้หรอก
ยุงก็พอยุงโอ้ จ้าจะซื้อยากันยุงแบบไหนแล้วจะมา ไปซื้อยี่ห้ออะไรมาวาง ที่ต่อเป็นแบบคดแต่ว่า
เนี่ยเอา
ของแบบคด
เนี่ยเอาอันมาที่เองซื้อกับอ่างทองอ่ะ ยุงเหมือนกัดเลยสักจุด ยุงยากันยุงเลยอะ เป็นรูปเด็กด่า
แกงเห็ดก็อร่อยแต่ โยกินคนเดียวหมด ชามละ
ยุง
หมดถ้วยละ
คือตัวอะไรข้างๆไม่รู้ดังแก๊ก
จากแล้ว
แล้วกินมันไปเลยมันขวดอะแกะปักแบบคืนอะ
อ๋อคุณนุ้ไม่เกี่ยวเขาไง
เรื่อง
ก็รู้ไงว่านุ้ไม่เกี่ยวเขาก็เลย
เนี่ยเดี๋ยวคนหนูขยับมา มันยังกัดได้อะ
ลูกโดดก็หมดจ้ะ นี่ก็กะลาผัดกะลาผัดอร่อยดีไม่เค็มด้วยจ้ะ ผัดไตไข่แซ่บๆเลย
สีดำๆเสร็จคืออะไร
เฮ็ดนะเฮ็ด
เห็ดมันร่วงไงมันเฉามันก็เลยร่วงล่าง แกงเห็ดรวม ใส่ชามไป
อุ้ยเรา
นั่งยอนขาอยู่คนเดียวยุ่งยุ่งอยู่คนเดียวเลย มาบ้านมันเห็นเลยแหละ
ก็หนูปวดหลังว่าไปสุดไปเต้นเนี่ย มุดไปมุดมาดู
หมดจ้ะต้มเห็ดหนึ่งชาม
แล้วก็ไปลื่น
ผักสดแตงกวาก็เหลืออยู่สองลูกน้องแก้มกินได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ไปสะดุดขาตัวเองล้มกระแทก หอมก็ตึงตาสะดุดขากันปักลง
เอาละจากคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดูสูตรการแกงเห็ด นะจ๊ะใส่หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มของแมรี่นะจ๊ะพากันกินหมดชามนะจ๊ะผักก็หมดแล้วแต่ผักเกี่ยวกับผักเกษตรแล้วก็ปลาร้าผัดก็อร่อยดีจ้ะนี่ พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยและ FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ